ฝรั่งกิมจูปลูกและดูแลอย่างไรให้ติดผลดกๆวันนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็วันนี้เป็นอีกเรื่องของ ฝรั่งนะครับที่อยากนำมาบอกกันเพราะว่าเห็นสมาชิกถามกันมานะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยการปลูกกิมจูเนี่ย ก็มันเป็นสายพันธุ์ที่มีผลดกแต่จะทำยังไงให้มันดกได้ต่อเนื่องแล้วก็มีผลผลิตได้ต่อเนื่องเนี่ย เราก็นำสาระมาบอกกันนะครับวันนี้เองพามาดูต้นกิมจูนะครับที่มีอายุ ประมาณสองปีนะครับที่ปลูกไว้แล้วก็ มีผลแต่เราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ที่จะทำผลผลิตนะครับเพื่อผลิตผลสด แต่มีลูกที่เราบำรุงไว้นะครับเป็นโซนต้นที่เป็น ที่เรียกว่าหนึ่งแถวแล้วกันที่จะทำผลสดไปให้ลูกค้าก็เลยเอาเทคนิคนี้มาบอกกันว่า จะทำยังไงให้ ฝรั่งกิมจูเนี่ยมันมีผลดกตลอดนะครับแล้วก็มีผลผลิตออก อยู่ต่อเนื่องนะครับ เราเริ่มจากการ ปลูกก่อนนะครับที่ เมื่อเราปลูกนะครับได้อายุที่สมบูรณ์และพร้อมที่จะติดลูกแบบนี้นะครับมีลูกให้เราห่อนะครับรวมทั้งในมือผมด้วยเนี่ย การปลูกของเรานะครับขาดไม่ได้เสียเลยก็คือการดูแลอย่าง ครบถ้วนและดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัดในเรื่องของการปลูกแบบดูแลแบบที่ใช้เทวดาดูแลเนี่ยอันนี้ไม่คุยนะครับ เราอยาก เน้นเรื่องของการปลูกแบบผลิตเพื่อให้ได้คุณภาพและปลูกเพื่อที่เอาไปสร้างเป็นการค้านะครับเพราะว่า เราลงทุน ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยดูแลไปแล้วเนี่ยผลผลิตที่เราออกมานะครับเราจะต้องทำให้ เขามีผลผลิตได้ออกมามีคุณภาพและ มีผลผลิตออกอย่างต่อเนื่องนะครับเข้าสู่ในเรื่องของการบำรุงก่อนนะครับ หลังจากปลูกได้อายุที่พร้อมที่จะทำผลนะครับ ขาดไม่ได้เลยอาหารทางดินเราจะต้องใส่อย่างต่อเนื่องก็คือหนึ่งเลยคุยถึงเรื่องของการปลูกแบบอินทรีย์ก่อนนะครับปลูกแบบอินทรีย์จะหาธาตุอาหารตัวไหนหรือว่าปุ๋ยตัวไหนเอามาใส่นะครับก็คือแนะนำสองตัว ปุ๋ยขี้วัวนมนะครับ ที่มีการหมักแล้วอย่างน้อยหกเดือนนะครับหรือเอาไปวางตากแห้งอย่างน้อยสามเดือนนะครับ เอามาใส่ หนึ่งต้นเนี่ยถ้าเป็นต้นอายุสองปีเนี่ยใส่ไปเลยครับหนึ่งกระสอบรอบ รอบโคนนะครับเพราะว่า ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะต้องใช้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ เพื่อที่ให้ได้ธาตุอาหารที่ มากพอที่ต้นไม้จะดึงเอาไปใช้นะครับ หนึ่งต้นถ้าใหญ่เหมือนของผมเนี่ยใส่ไปเลยครับ หนึ่งกระสอบ และ ถ้าทุกท่านหาไม่ได้หรือ ในพื้นที่ไม่มี ขี้วัวนมขายนะครับ ก็ให้แนะนำว่าไปหามูลค้างคาวนะครับมาใช้แต่มูลค้างคาวเองเนี่ยถ้าเทียบกันกับมูลวัวนมเนี่ยหนึ่งกระสอบของมูลค้างคาวห้าสิบโล จะตกอยู่ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยบาทก็พอๆกับ ปุ๋ยสำเร็จรูปที่จะเอามาใส่เลยแต่สำหรับสายอินทรีย์นะครับก็แนะนำสองตัวที่จะใส่เสริมเพื่อให้มีผลผลิตและรสชาติดีและผลดกเนี่ยก็ใส่ตรงนี้ได้ ปุ๋ยอินทรีย์จะต้องใส่ อย่างน้อยนะครับ เดือนละสองหน เพราะว่าอะไร ปริมาณธาตุก็น้อยอยู่แล้วแต่ว่าการดึงธาตุไปใช้ก็จะหมดไวอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นหนึ่งเดือนเราจะใส่สองครั้ง เราก็จะใส่รอบโคนนะครับ พรวนดินโดยการที่เอาวัชพืชออกนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับมาโรยรอบต้นนะครับ แล้วต้นเนี่ยก็จะมีดอกมีผลออกตลอดนะครับ มูลค้างคาวกับ ขี้วัวนมนะครับ เข้าสู่ในส่วนของการผลิต แบบใช้ปุ๋ยสำเร็จรูปนะครับปุ๋ยสำเร็จรูปเนี่ยผมแนะนำ สองสูตร ช่วงที่ฝรั่งนะครับแตกดอกแทงดอกแบบนี้เลยนะครับพอปลูกปุ๊บนะครับ ออกดอกแบบนี้เลยนะครับ ให้ทำการ นะครับ เอาปุ๋ย สูตรแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับใส่ทางดิน ปริมาณต่อหนึ่งต้นนะครับก็ประมาณสามร้อยกรัมถึงสี่ร้อยกรัมนะครับถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับประมาณอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยต้นใหญ่ขนาดนี้ จะใช้ ต่อสามสิบวันเนี่ยเราใส่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ปริมาณถ้าหากใครไม่มี กิโลในการชั่งในการกำหนดว่าสามร้อยกรัมมันจะประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณหนึ่งแก้วกาแฟนะครับหนึ่งแก้วกาแฟก็ตวงมาหนึ่งแก้วกาแฟแบบทรงยาวนะครับ แล้วก็เอามาโรยรอบโคนนะครับ จะอยู่ได้หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยจะใช้ตั้งแต่ดอกเริ่ม ก่อนบานจนไปถึงติดผล พอเรามาห่อผลนะครับผลประมาณนี้นะครับอันนี้ตัวอย่างนะเดี๋ยวให้กล้องมาดูตัวอย่าง ผลประมาณเหรียญห้าเหรียญบาทนะครับพอเรามาเริ่มห่อนะครับเราจะใส่ปุ๋ยอีกหนึ่งครั้งก็ยังใช้เป็นสูตรเดิมนะครับก็คือ แปด ยี่สี่ ยี่สี่ เราห่อแล้วก็ทำการเลือกผลที่สมบูรณ์ไว้นะครับแล้วเราก็ห่อ นะครับ อันนี้คือสูตรที่ทำให้ ดกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับคือเพราะว่าเราเนี่ยดูแลเขามาตั้งแต่ต้นนะครับ ปุ๋ยทางดินผมบอกแล้วนะครับตั้งแต่ดอกที่ออกเป็นตูมๆนะครับคราวนี้เรามาดู สารอาหารที่ใส่ทางใบบ้างนะครับพอดอกตูมเนี่ยเราพ่นสารอาหาร คือธาตุรองเนี่ยเราให้เป็นแคลเซียมโบรอน แบบน้ำนะครับที่เรามาผสมใส่ถังยี่สิบลิตรเนี่ยก็อัตราส่วนตามข้างขวด แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ก็พ่นนะครับให้ทั่วให้ชุ่มช่วงที่เขาดอกเป็นตุมๆอยู่ดอกบานหยุดไปก่อนเลยครับ คือถ้าเราให้ให้รู้ได้ว่าถ้าดอกเป็นหูกระต่ายมาแบบนี้นะครับ เอาแคลเซียมโบรอนมาพ่นเลย และหลายท่านก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดในต้นเนี่ยมันยังมีผลที่แบบมีห่อมีอะไรไปด้วยก็คืออันนั้นน่ะจะยิ่งส่งเสริมในเรื่องของรสชาติไปด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ สีสันถ้าเป็นไส้แดงนะครับสีสันเนี่ย เขา จะเข้มขึ้นนะครับ แล้ว การฉีดแคลเซียมโบรอนเนี่ยตลอดอายุช่วงการตั้งแต่ติดอพอดอกบานและเกสรร่วงนะครับ เนี่ยพอเกสรร่วงแล้วเป็นลูกประมาณนี้ครับ ถ้าผมเทียบประมาณประมาณขนาดไหนดี มันเล็กๆกันเนาะประมาณ ชาไข่มุกอะลูกลูกมุกอะครับลูกมุกอะครับที่เขาใส่ในชา ก็กลับมาพ่นแคลเซียมโบรอนได้นะครับ เนี่ย รุ่นนี้รุ่นนี้เริ่มเริ่มพ่นแคลเซียมโบรอนใช่ไหมครับ แล้วก็ดอกบานหยุดแล้วก็กลับมาพ่นแคลเซียมโบรอนรุ่นนี้อ่าเนี่ยก็จะมีดอกก็จะทำให้กิมจูเนี่ยติดดอกติดผลดกตลอดฤดูกาลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่รุ่นเดียวพอรุ่นนี้ห่อครับรุ่นใหม่มาแล้วก็พ่นไป เราก็ใส่ปุ๋ยไปตามที่ผมบอก ยังไม่ต้องปรับปุ๋ยเพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดแต่งต้นนะครับเราจะกลับมาใส่ปุ๋ยสูตรเสมอหรือ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนตัดแต่งต้น ตอนเราเก็บผลผลิตไปหมดแล้วนะครับ แล้วเราตัดแต่งกิ่งลงมาเพราะว่ามันสูงเราตัดแต่งลงมาเราจะบำรุงต้นโดยการที่ปรับปุ๋ยเป็นสูตรใหม่ก็คือเป็น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด เนี่ยเราจะใส่ตอนตัดแต่งเท่านั้นถ้าอยู่ในช่วงที่เราผลิตผลเนี่ยเราจะใส่ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ช่วงที่เราห่อผลนะครับและเดือนสุดท้ายเราจะปรับปุ๋ยเพื่อขยายผลและทำรสชาติให้มันดีก็คือใส่เป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะทำให้ กิมจูของเรานะครับมีผล ดกนะครับแล้วก็มีผลออกได้อย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นแถวที่เรากำลังจะทำเป็นกิมจูที่ผลิตผลสดก็เลยนำตัวอย่างเอามาบอกกันแล้วก็สูตรที่จะเอาไปใช้นะครับก็ใช้สูตรนี้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นกิมจูหงเป่าซือสุยมี่หงซิน หรือฝรั่งแตงโมนะครับ ใช้ได้สูตรนี้เลยนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดู วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ